ได้เวลารีวิวคู่นี้แล้วครับ adidas Adizero Prime X 2 Strung ครับผม จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ นี่ อ่าแล้วครับมา นี่นะฮะ หลังจากที่ไปทดสอบมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเจาะจุดเด่นนะครับ ไฮไลท์ของรองเท้าคู่นี้กันหน่อยดีกว่านะครับว่า Adizero Prime X 2 Strung ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูดีไซน์ก่อนหนึ่งรอบหมุนตัวโชว์ นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ Prime X 2 นะฮะ แล้วก็ในมือของผม ผมยังมีอีกคู่หนึ่งนะ นี่นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือรุ่นที่หนึ่งนะครับ ดูซิ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ นี่ มือขวาผมนี่รุ่นหนึ่งนะนะ โอเค ไล่ทีละจุด เอาจุดเด่นก่อนแล้วกัน จุดเด่นของรุ่นที่สองนะครับ Upper เป็น Strung นะครับ Strung ก็คือเป็นเส้นใหญ่ที่มีความแข็งแรงนะ เหนียวทนทานนะครับ นี่ เขาถักทอขึ้นมาแบบไร้รอยต่อเลยนะครับเพื่อนๆลองดูสิครับ บางเหนียวแน่นนะ แล้วก็บริเวณลิ้นของรองเท้านะครับ จะเป็นผ้านิตที่ถูกเชื่อมต่อไปกับ upper เลย นะครับ แบบนี้นะฮะ จะช่วยให้ล็อกเท้าให้อยู่กับที่ได้นะครับเอาละ ด้านท้ายมีตรงนี้นิดนึงด้วย สามารถพับได้ตั้งขึ้นได้แบบนี้นะครับ โอเค ถัดมานะครับ โฟม Light Strike Pro สาม ชั้น นี่แบบนี้นะครับ ชั้นที่หนึ่งก็คือชั้นล่างสุดตรงนี้นะ ตรงนี้นะ นี่ชั้นล่างสุดอยู่ตรงนี้นะ ชั้นที่สองอยู่ไหน ชั้นที่สองอยู่ไหน ตรงนี้ ตรงนี้ มันจะมีบางๆตรงนี้นิดนึง ชั้นที่สองนี้นะครับ แล้วก็ชั้นที่สามอยู่ชั้นบนตรงนี้ ถ้าเราแตกไส้ในของ เอ่อรองเท้าพื้นเนี่ยทั้งหมดนะ มันจะเห็นนะ มันมีโฟมชั้นที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ Light Strike Pro ชั้นที่หนึ่ง แล้วก็จะมี carbon plate ชั้นแรกซ้อนอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมเอาภาพให้ดู แล้วก็มี Light Strike ไอ Pro ชั้นที่สองเป็นก้อนตรงนี้นะแล้วมี carbon plate อีกแผ่นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีเป็น Light Strike อีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างบน นี่ สาม ชั้นนะครับ หนาที่สุดก็คือ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ โอเค Outsole เป็น Continental พื้น Outsole ที่อยู่กับ adidas มานาน แล้วก็ครั้งนี้เขาทำให้เป็น ผิวเรียบเหมือนยางรถยนต์นะฮะ ที่มีความ ยึดเกาะดี เหนียวแน่น แต่อาจจะทนทานน้อย น้ำหนักเบา โอเค นี่คือจุดเด่นของ Prime X 2 Strung นะครับ แล้วก็อีก อีกอันนึงก็คือเรื่องของตัวเชฟของรองเท้าที่เชิดหัวขึ้นแบบนี้ ก็ช่วยในเรื่องของการวิ่งที่ลื่นไหล smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นคร่าวๆของคู่นี้เลย Prime X 2 Strung เป็นรองเท้าที่ทะลุกฎ illegally fast แหกกฎเกณฑ์ความสูงถึง ห้าสิบมิลลิเมตร โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับรุ่นที่หนึ่งกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรที่แตกต่างกันไปจากเดิมบ้างนะครับ เพราะว่าผมเอารุ่นที่หนึ่งมากองไว้ตรงนี้แล้วนะครับอ่ะ ดูดีไซน์ก่อนนะ แบบนี้นะฮะ บนทางนี้อย่างนี้นะโอเค คือรุ่นที่หนึ่งเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยครับมันก็จะมีรุ่นที่เป็นแบบ upper ปกติ Ceramage สองจุดศูนย์ นะก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนเป็น Strung ก็คือหน้าตาแบบนี้นะ ผมก็มีคู่นี้อยู่แหละแต่ไอ้คู่ที่เป็น Ceramage ไม่มีละ upper ก็คือเป็นแบบเดียวกัน Strung เหมือนกันนะครับถักทอเส้นใยมาเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าบริเวณลิ้นรองเท้าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไป ลิ้นรองเท้าเนี่ยจากเดิม จากเดิมรุ่นแรกก็จะเป็นลิ้นแบบนี้ คือเป็นลิ้นรองเท้าปกติเลยอะเนี่ย ไม่ใช่เป็นเป็นผ้าธรรมดา อ่าแล้วก็ติดกับรองเท้านะครับส่วนรุ่นที่สองก็จะเป็นผ้าหนิบนี่ ผ้าหนิบนะครับ บริเวณเอ่อ ที่ต่างไปอีกก็คือ พื้นพื้น พื้นนะฮะตรงนี้เลยนี่เห็นชัดๆนี่เห็นไหม นี่เห็นปะ midsole ตรงนี้เว้า อันนี้เต็มไปละ เติมเต็มละ หลายคนบอกมีปัญหาเรื่องรุ่นแรกใส่แล้วแบบไม่ค่อยมั่นคงนะครับเขาก็ไปเติมมาให้มันเต็มละเรียบร้อยนะครับก็ช่วยให้มั่นคงมากขึ้น แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ ตัวของคาร์บอนที่อยู่ข้างในนะครับคาร์บอนที่อยู่ข้างในเนี่ยในรุ่นที่หนึ่งเนี่ยครับ เขาใช้เป็น energy rod energy rod นะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นเส้นๆไหม เออ energy rod ผสมกับ energy blade energy rod คือตรงนี้นี่แล้วก็ blade ก็คือตรงนี้สามแผ่นนะครับ มี rod กับ blade นะส่วนครั้งนี้นี่ในรุ่นที่สองนี่เขาทำเป็นแผ่น carbon plate ผสมพิเศษเขียนแบบนี้นะ เป็น carbon plate ที่ผสมพิเศษขึ้นมานะครับไม่ได้บอกสูตรว่าเป็นแบบไหนนะแล้วซ้อนกันสองชั้นเข้าไปผมเอาภาพไปดูเพื่อนๆจะเห็นชัดเลย อ๋อมันมีการเปลี่ยนแปลงพื้นชั้นกลางส่วนผสมของพื้นชั้นกลางใหม่จัดวาง layout ใหม่อันนี้ก็จุดที่เปลี่ยนนะอ๋อแล้วผมก็สังเกตเพิ่มเติมได้อีกนิดนึงก็คือ outsole ก็เปลี่ยนนะนะ outsole ของเดิมอันนี้เป็น Continental เหมือนกันแต่เป็นยางแบบมีลวดลายนะครับแต่ครั้งนี้ก็เปลี่ยนเป็นยางที่ไม่มีลวดลาย แล้วก็ยางอันนี้ก็จะเบากว่า ทนทานน้อยกว่านะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ แต่ก็จะน้ำหนักเบากว่านะครับเพราะว่าจริงๆคู่นี้เนี่ยน้ำหนัก ต่างขึ้นมาอีกประมาณเกือบเกือบห้าสิบกรัมนะครับคู่เดิม คู่นี้ ขนาด สิบ ยู เอส นะครับ น้ำหนักอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสองกรัม ส่วนคู่นี้ คู่ใหม่นี่ น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก กรัม อืม ขึ้นมาเกือบห้าสิบเลยนะ ห้าสิบ กรัมเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ บริเวณส้นเท้า ส้นเท้านะครับ ตรงนี้ครับ ที่ต่างไปจากเดิม เห็นไหม เห็นไหมเห็นปะนี่นะ เพื่อนๆเห็นความ หนาของอุ้งเท้าส้นเท้าบริเวณด้านในไหมครับ นะนะ เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้จะหนาเป็นพิเศษนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะบางลง มันจะจะบางกว่า มันจะชันเข้าไปเงี้ย นะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นดีไซน์หรือตั้งใจหรือยังไง ผมว่าตั้งใจแหละ และเป็นดีไซน์ด้วย แต่มันมีที่มายังไง อันนี้อยากรู้ ใครรู้ช่วยบอกหน่อย นะครับ ถ้าผมเดา เดาเลยนะ เพราะว่าเข้าใจว่า รองเท้าที่เป็น อีลีท วิ่งอ่ะ เขาคงไม่ค่อยลงส้นเท้าบริเวณตรงนี้หรอกมั้ง เออ ก็เลยเฉือนออกเพื่อลดน้ำหนักลงนะครับ แล้วก็ ตรงหรือ ลงตรงนี้เยอะ หรือยังไงไม่รู้เนี่ย ตรงเนี้ย เพราะว่าหลายๆคนที่ผมเคยเจอก็คือ เรามักเวลาที่เราวิ่งอ่ะ ส้นเท้าด้านนอกเนี้ยจะไปเร็วกว่า จะสึกเร็วกว่าด้านใน หลายๆคนจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่เขาก็เฉือนเข้าไปเลยเนี่ย ดูสิ เนี่ย แบบนี้นะฮะ เออ อันนี้ใครรู้ก็บอกที แต่ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นพวก อีลีท ที่เขาวิ่งกันน่ะ ดีไซน์เขาอาจจะต้องการลดน้ำหนักลงตรงนี้ เพราะว่าจริงๆคู่นี้ก็หนักขึ้นมาเกือบห้าสิบกรัมแล้วนะ อาจจะลดน้ำหนักตรงนี้ลงนิดนึง แล้วก็ มันมีโอกาสลงน้อยอยู่แล้ว เพราะเราก็จะไปลงบริเวณหน้าเท้าหรือกลางเท้ามากกว่าครับ และนี่ก็คือ ระหว่างความแตกต่างระหว่างสองคู่นี้นะครับ Prime X หนึ่ง Strung กับ Prime X สอง Strung นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟัง ความคิดเห็นของผมหลังจากที่ลองใส่รองเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ไปฟังกัน
เดี๋ยวมา พูดถึงคู่นี้ครับ Prime X สอง Strung นะครับ Adizero ตัวท็อปสุด ซิ่งสุด Illegally Fast เร็วทะลุกฎเกณฑ์ หน้าเท้า เดี๋ยวผมขอพักเหนื่อยแป๊บนึง พอดีเมื่อกี้ อ่าโอเคมา สำหรับหน้าเท้าการสวมใส่นะครับ เดี๋ยวเริ่มที่การสวมใส่ก่อนก็แล้วกัน การสวมใส่คู่นี้ Adizero Prime X สอง Strung นะครับ กระชับเท้าดีมาก ผมใส่ตรงไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ ที่ผ่านมาเคยใส่ Prime X รุ่นแรก ก่อนจะมาเป็นหน้าผ้าแบบ Strung นะ รุ่นแรกสุดเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยต้อง คิดว่าควรจะต้องลดไซส์ลงมาครึ่งหนึ่ง เพราะว่าดูมัน มันเหลือระยะหน้าเท้าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พอใส่เป็นตัว Strung เนี่ย ที่เขาออกแบบหน้าผ้ามาใหม่ ใส่ตัว สิบ ยู เอส แล้วพอดี ไม่มี ไม่รู้สึกว่าด้านหน้าเท้าเนี่ยเหลือเยอะเกินไป ด้านหน้าคือเท้าคือบริเวณนิ้วเท้านะครับ นิ้วเท้ากับรองเท้าเนี่ยหัวบริเวณนิ้วโป้งเนี่ยกับกับหัวของรองเท้าเนี่ยมันไม่ชนกัน ระยะห่างตรงนั้นนะครับ พอเป็นรุ่น Strung เนี่ยทั้งตั้งแต่ Prime X รุ่นแรกนะ แล้วก็รุ่นสองเนี่ยรู้สึกว่ามันพอดีกว่า กระชับขึ้น ไซส์มันดูตรงกับไซส์ของรองเท้า adidas รุ่นอื่นๆที่ผมเคยใส่มานะครับ ผมปกติผมจะใส่ตรงไซส์เสมอ ไม่ว่าจะเป็น Adios Pro สาม เอ่อ Ultra Boost ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะครับ Ultra Boost ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่ก็ใส่ตรงไซส์มาตลอดนะครับ Takumi Sen อันนั้นตรงไซส์เหมือนกัน หน้าก็จะแคบ แต่คู่นี้เนี่ย หน้าเท้าเนี่ยกำลังดี ไม่แคบมาก แล้วก็ไม่ได้กว้างมากนะ มันกระชับโอบเท้าได้พอดีพอดีเป๊ะ ตัวของอุ้งเท้านะครับ อุ้งเท้าก็ยืนได้เต็มๆนะ รู้สึกยืนได้เต็มมากขึ้นนะครับ อืม ส้นเท้าเป็นไงบ้าง รอบข้อเท้าด้านหลังเนี่ยก็ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกเสียดสีอะไรนะครับ แล้วก็เวลาที่วิ่งเนี่ย เวลาที่เราก้าวจังหวะวิ่ง จังหวะยกเท้าขึ้นมาเนี่ย ผมมัดเชือกเป็นแน่นกระชับ ไม่แน่นมากกำลังดี แล้วก็รัดถึง runner loop เชือกรูร้อยเชือกเส้นสุดรูสุดท้ายเลยนะครับ ส้นรองเท้าเวลาที่วิ่งส้นไม่หลุดนะส้นก็กระชับติดเท้ามารองเท้าติดเท้าตลอดนะ feeling ของโฟมบ้างดีกว่า โฟม Lightstrike Pro สามชั้นนะครับ ผสมผสานกับ carbon plate สองแผ่น เปลี่ยนจาก Energy Rod เป็น carbon plate สองแผ่นซ้อนกันมา ให้ feeling ที่เด้งเด้งมากๆด้วย คือผมอ่ะไม่ได้ใส่รองเท้า Prime X มานานมากครับ น่าจะเกือบเกือบปีเลยอะไม่ค่อยได้ใส่ Prime X เพราะว่าเราเราไม่ค่อยชอบรองเท้าที่แบบสูง แล้วก็ แล้วก็มีการตอบสนองที่ดีมากๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบก็ได้ แต่ผมอะผมพื้นฐานผมชอบรองเท้าพื้นบาง แล้วก็เบาๆ แต่ Prime X รุ่นแรกเนี่ยรองเท้ามันก็สูง ห้าสิบ มิลนะครับ เวลาวิ่งมันจะ control ค่อนข้างยาก เหมือนกับ รุ่นที่หนึ่งก่อนจะเป็น Strung เลย ก็เปลี่ยนแค่หน้าผ้านะ มัน control ยากนะครับ รุ่นนี้ control ยากไหม ได้ feel เหมือนเดิม control ยากเหมือนเดิม control ยากกว่าเดิมด้วย ผมคิดว่าคู่นี้ control ยากกว่าเดิม เพราะว่าตอบสนองได้ดีขึ้นกว่าเดิม จังหวะที่เราก้าวจังหวะ toe off พอลงเท้าแล้วเด้งแล้วโฟมมันตอบสนองกลับเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นวันนั้นคุยกับพี่หนุ่มบอกจิงโจ้เลย เหมือนจิงโจ้กระโดดนะ ผมว่าเออพี่หนุ่มเปรียบให้เห็นภาพมาก เหมือนจิงโจ้กระโดด จริง คือมันตอบสนองได้ดีมาก มันเด้งแบบสู้เท้าสุดๆเลยฮะ เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยใครอยากได้รองเท้านุ่มเด้งแบบ เด้งมากเนี่ยไอ้คู่นี้ไม่ผิดหวัง แน่นอน ส่วนเรื่องการ control ที่ผมบอกว่ามันพอมันเด้งมากตอบสนองมาก ตอบสนองดีมากนะครับ และโฟมมันสูง support ดีอย่างเงี้ย จุดที่คุณต้องเจอคือเรื่องของความมั่นคง แม้แต่กระทั่งการเดิน ยังรู้สึกเลย ยังเหมือนเดิม การเดินต้องโฟกัส การเดินให้ดี เวลาที่เราเดินต้องพยายามโฟกัสทีละก้าวทีละก้าวให้ดีนะครับ เช่นเดียวกันกับการวิ่ง เวลาวิ่งคุณต้องโฟกัสทีละก้าวทีละก้าว เดินให้นิ่งๆ วิ่งก็ต้องให้นิ่งๆเหมือนกัน อย่าวอกแวก เพราะการวอกแวกเพียงนิดเดียว มันอาจจะส่งผลให้เท้าคุณล้มก็ได้ คู่นี้มันออกแบบมาให้เรานั้นมีสมาธิกับการวิ่ง อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ มีสมาธิกับการวิ่ง วิ่งทางตรงยาวๆ ถ้าสนามที่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ มีทางโค้งมากไปเนี่ย ผมว่าคู่นี้จะลำบาก เพราะว่าเมื่อกี้ลองแล้ว ลองแบบวิ่งมาแบบเร็วๆเลยนะ แล้วเข้าโค้งเนี่ย คือมันร่างกายเราจะชะลอ ผมรู้สึกเลยว่าผมกลัวที่จะเข้าโค้งแบบด้วยความเร็วอะ เพราะว่าตัวรองเท้ามันสูงอะเรากลัวกลัวข้อเท้าพลิก ผมก็จะชะลอความเร็วลง เหมือนเป็น automatic เลย ร่างกาย automatic ว่าต้องชะลอลงแล้วค่อยไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้มันเหมาะทางตรงตรงๆยาวๆ ถ้าซ้อมในสนาม ถ้าซ้อมในสนามพวกลู่ ผมว่าถ้าเพื่อนๆอยากใส่คู่นี้ long run ผมว่าคู่นี้มัน tempo อ่ะน่าจะดี แต่ไปใส่ interval ไม่สนุกหรอก เพราะว่า interval มันมีวิ่งช้าวิ่งเร็วไง เออ ผมว่าถ้าคู่นี้ใส่ long run ยาวๆนะ แล้วก็หาสนามเส้นทางวิ่งที่เราจะซ้อมเนี่ย ที่มันไม่ไม่เลี้ยวรถคดเคี้ยวมากนะครับ อ่ะคู่นี้ได้สบายๆเลย ส่วนถ้าจะใส่แข่ง ถ้าไม่หวังถ้วย คู่นี้ใส่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณหวังถ้วย นะ คู่นี้อาจจะ บางงานก็อาจจะได้แหละ เพราะบางงานถ้าเกิดไม่ได้เข้าเกณฑ์ของทาง เอ่อ World Athlete อะไรเงี้ย ที่ไม่ได้มี label อะที่เขาไม่มีการสุ่มตรวจตอนตอนที่คุณเข้าเส้นชัยว่าคุณทำผิดกฎอะไรบ้างหรือเปล่า คุณก็อาจจะใส่คู่นี้ได้ครับ แต่ถ้าเกิด มาแต่ถ้าเกิดเป็นงานระดับตำบลอบตอะไรเงี้ยใส่เลย ไม่มีใครสนใจคุณหรอก <laughs> ใส่เลย ใส่ได้ เด้งดีด้วย โอ้โห ช่วยคุณได้มากเลยฮะ นะครับคู่นี้ จุดสังเกตนะครับสำหรับคู่นี้ Prime X สอง Prime X สอง Strung นะครับ หน้าเท้าทุกอย่าง ผมว่าหน้าเท้าการสวมใส่ทุกอย่างโอเคหมดไม่มีปัญหา ผมวิ่ง ชั่วโมงครึ่งไม่ติดขัดใดๆ ไม่อบร้อนไม่อะไรทั้งสิ้น แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือว่า คู่นี้ ถ้าใครจะใส่นะครับ จุดสังเกตคือ กล้ามเนื้อบริเวณข้อเท้าของคุณจะทำงานหนัก กล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่อยู่บริเวณรอบข้อเท้าน่องทั้งหมด บริเวณฝ่าเท้าทุกอย่างที่อยู่บริเวณด้านล่าง ที่สัมผัสกับรองเท้าเนี่ยจะทำงานค่อนข้างหนัก เพราะ คุณต้องพยายาม control มันพยายามควบคุมมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากแนะนำก็คือถ้าจะใส่คู่นี้ คุณต้องพยายามฝึก กล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้าให้ดีให้แข็งแรงนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย จากที่มันจะช่วยส่งเสริมให้เราวิ่งได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับ มันอาจจะทำให้คุณพังได้ อาจจะทำให้เราเจ็บได้ แค่จังหวะพลาดนิดเดียวที่คุณ control มันไม่อยู่ แล้วข้อเท้าคุณพลิกขึ้นมาเนี่ยนะโอ้ผมบอกเลยว่า เหนื่อย พลิกโอกาสที่เอ็นข้อเท้าจะฉีกขาดอะไรเงี้ยมีสูงมากนะครับ เรายิ่งเราวิ่งมาด้วยความเร็วด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือถ้าจะใส่คู่นี้ ต้องกล้ามเนื้อแข็งแรง เอาให้มั่นให้แข็งแรง ฝึกยังไงก็พวก single deadlift ยืนกระต่ายขาเดียวอะไรเงี้ยครับ ฝึกกล้ามเนื้อมัด ก็ลองไปหาเทรนเนอร์ดูแล้วกัน <laughs> ผมก็ บอกได้ประมาณนี้แหละ แต่ที่จะฝึกพวกกล้ามเนื้อบริเวณข้อเท้าอะไรพวกนี้ให้แข็งแรงก็พวก single deadlift พวกนี้จะ ให้ผลที่ดีสำหรับกล้ามเนื้อข้อเท้านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Prime X สอง Strung นะครับ นั่นก็คือความหนาของส้นเท้าอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ แต่ปลายเท้าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามจุดห้า หรือ สี่สิบสี่ drop ครั้งนี้อยู่ที่ หก นะครับ แล้วก็ น้ำหนักก็บอกไปแล้วนะ สามร้อยยี่สิบหก กรัม แต่คู่นี้รุ่นที่หนึ่งเนี่ย drop อยู่ที่ สิบ นะครับ หน้าเท้าสูง สี่สิบ ส้นเท้าสูง ห้าสิบ drop สิบ นะ น้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ drop น้อยลงกว่าเดิมนะฮะ ความรู้สึกที่ได้ก็คือหน้าเท้ามันกดได้เต็มๆ รู้สึกหน้าไม่ทิ่มมากนัก อันนี้ก็สิ่งที่ต่างกันไประหว่างสองคู่นี้นะครับอันนี้โอเค คู่นี้นะครับ adidas Adizero Prime X 2 Strung คู่นี้ราคา เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้แล้วนะครับที่ adidas online dot co dot th เออ มันมีสีเขียวด้วยนะ ที่ผมเปิดเข้าไปดูในเว็บไซต์ของไทยครับ มีสีนี้แล้วก็มีสีเขียวด้วยสีเขียวก็สวยดีนะ หรือเพื่อนๆจะไปดูที่ adidas Brand Center ก็ได้นะครับ Central World ก็มีนะครับสยามสแควร์วันก็มีเราจะที่ Super Sport ก็มี แล้วก็ Ari Running ก็มีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคู่นี้ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง adidas Adizero Prime X 2 Strung นะครับ ใครชอบรุ่นที่หนึ่ง อยากจะไปต่อรุ่นที่สองไหม หรือว่าใครที่ยังไม่เคยลองอยากจะลองหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยละกัน ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับคู่นี้ก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ อย่าลืมใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งกัน ไปแล้ว สวัสดีครับ